ใครที่เล่น TikTok แล้วรู้สึกว่ามันช้าอืดกว่าจะเล่นได้แต่ละคลิปนานมาก ลองแก้ไขตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เข้าไปที่ TikTok ของเราก่อนนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาเราเล่นวิดีโอนะครับ ถ้าเป็นเน็ตทั่วไปนะครับ ของบางคนนะครับ มันอาจจะ ช้านะครับ มันอาจจะไม่เร็วแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ รู้สึกว่าเวลาเราเลื่อนไปเนี่ย แล้วแต่ละคลิปนะครับกว่า วิดีโอนะครับ มันจะเล่นนะครับ รู้สึกว่าช้านะครับ ก็ให้เพื่อนลองมาตั้งตามคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนนะครับมันเลือกที่โปรไฟล์นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เข้าไปที่ขีด3ขีดนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นช่องของผมนะครับ ให้เพื่อนเลือกที่ขีด3ขีดนะครับ แล้วก็นะครับให้เพื่อนนะครับ ดูเลือกที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับ คำว่า ฟีเจอร์ประหยัดเน็ตเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาโยกสวิตช์เปิดนะครับ ทำไมเราถึงต้องโยกสวิตช์เปิดนะครับ เพราะมันเป็นการลดการใช้ข้อมูลมือถือนะครับ บางคนนะครับอาจจะซื้อแพ็กเกจเน็ตนะครับ speed นะครับที่มันต่ำๆนะครับ เวลามันเล่นช่วงเวลาที่คนเยอะๆเนี่ย มันก็จะ แย่งสัญญาณกันใช่ไหมครับ มันทำให้วิดีโอของเราเนี่ย เล่นช้านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเปิดไว้นะครับ แต่ ที่บ้านเรามี Wi-Fi นะครับ เราอยู่ที่บ้าน เปิดไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะกลับมาเล่นความละเอียดสูงสุดเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ย แนะนำนะครับให้เปิดไว้นะครับ บางทีเน็ตเรา speed ต่ำนะครับ แล้ว ถ้าเราไม่เปิดตัวเนี้ยคลิปวิดีโอนะครับ มันจะใช้ความละเอียดสูงนะครับ แล้วเน็ตเราช้าเนี่ยมันก็